เฮ้ยอากาศดีเนาะ
เอื้อย
อิหยังอิหยัง
อันช่วงนี้ดวงข่อยบ่ดีเลยเดะ
เอ้าเป็นหยังดวงบ่ดี
บ่รู้ฝันร้ายตลอดเวลาเฮ็ดหยังก็เป็น ติดๆขัดๆน่ะแหม
ฝันร้ายวะ
อืม
อืม
มึงเป็นบ่อีนี่
เออ เป็นอยากมีแฟน
อู้
ฮะ
มึงสิฟ้าวมีไปไสอยู่เล่นสอยคือกูนี่
บ่
มึงฝันดีบ่มื้อนี้
บ่
มึงฝันว่าจั่งใดอีนี่มื้อคืน
กูฝันว่าถูกตำนี่แหล้ว
ถูกไผตำ
ผัวเขาแหล้วมาตำ
โอ๊ยกูนึกว่าถูกรถตำ
โอ้ย
เมียเขาเป็นจั่งใดบัดนี้ในฝัน
นำมาตบกูตั่วเนาะ โอ้ย ญ้องกูอยู่คือหมานี่
กูว่าแล้วเห็นบ่แต่มันฝันยังบ่ดีเลยมึงมีลางสังหรณ์บ่ช่วงนี้ เป็นแบบ
จั่งว่าหั้นตั่ว
จั่งใดบ่
จักก็เป็น กูก็เป็นคันคันแหล้ว
โอ๊ยอีห่าเออเอื้อยเจ้าบ่มีแนวแนะนำพวกข้อยแหน่บ่คือเห็นเจ้าไปร่างทรงร่างเซ็งดีอยู่
แหมฮู้อีกว่ากูไป
จักแหล้วเบิ่งตั้งแต่ว่าผัวสิหนีบ่หนีอยู่นั่น
เนาะ เดี๋ยวสิพาไปหม้องนี้นี่สุดยอดเลย ถ้าผู้ใดบ่มีแฟนนะอยากมีแฟนนะไปขอเพิ่นแล้วเพิ่นให้
อีหลีบ่
ได้เออแล้วก็ถ้าผู้ใดบ่มีผัวให้ไปขอก็ได้ ถ้าผู้ใดอยากมีเงินก็ไปขอเพิ่นลงฮอดหน้าทองให้พร้อมพุ่นน่ะ
ผัว หน้าท้องอิหยัง
ใส่ หน้าทองคือลงของ
หน้าท้อง
เออ
โอ๊ยเจ้าก็ว่าหน้าท้องแหน่เจ้าว่าหน้าท้องเนาะข้อยสิเข้าใจบ่ข้อยนึกว่าสิเสกควายธนูใส่ท้องข้อย
เออ เออแล้วบัดนี้ โอ้ยหามันคิดไปทั่วแล้วเพิ่นก็สิลงอันนั้น ของดีให้พร้อมขอเลย
อยู่ไสเจ้าบอกพิกัดพวกข้อยมาดู
เอาก็ไปนำกันหั้นแหม ก็เก็บฟืนซอยอ้อยไฟซอยกันได้ไหมกลับเมื่อก็ได้เมื่อซื่อๆนี่
อืม
สิไปบ่เนี่ย
ไป
แต่ว่าใส่ไข่คนละ1 บาทได้มีบ่ล่ะ
ใส่ไข่หยัง
คนละ1 บาท
ใส่ไข่
เออ
โอ๊ยซั่วกูสิเข้าใจเนาะภาษานี่
โอ้ยก็เข้าใจซ่าๆเด้ออย่าเข้าใจไว้
เออ
ไปเจ้าก็เก็บผ้าเด้อไปท่าอยู่บ้าน
เออ
คนละ1 บาท
เก็บฟืนท่าเด้อ
เก็บไข่ห่ามันหยังดอกค่าคู่ค่าไข่ก็บ่ว่าเก็บไข่ว่าซั้น
ว้าย มาสวัสดีค่ะปู่สวัสดีค่ะโอ้ยกูมาหน่อยเอ้าคือบ่ปากเข้าไป
โอ้ย ผัวบ่ดีบ่
บ่แม่นผัวบ่ดี
บ่
ผัวมันชั่ว ว่าสิมาขอนี่จักหน่อยน้ำปูไหม เฮ้ยให้มาเบิ่งดวงให้จักหน่อยเด้อ อัน
เบิ่งดวง
ใส่ไข่อยู่บ่
โอ้ยไข้บ่เอาหรอกแต่ซ้ำนี่ก็ฮ้อนพอตายละตัวสิใช้ไข้อีกคร้านอาบน้ำ
โอ้ยนะมันก็คนละค่ายนะปู่ก็ได้ ว่าจะมาปรึกษาปู่จักหน่อย จะมาเบิ่งว่าอัน ผัวอยู่บ้านเป็นตา อยู่ยืนอยู่ยาวอยู่ว่าใช่ไหม มันคือทรง
มันป่วยบ่
บ่มันเป็นเบาหวาน
บ่ทันได้ป่วยดอกจ้ะนะเป็นเบาหวาน
เป็นตาไปไหว้บ่แหม ถามปู่
อยากได้ผัวไหมบ่
ก็อยากได้อยู่หั่นแหละเนาะ
นอนลงคันอยากได้
เฮ็ดจังได
เดี๋ยวสิเอาให้
เดี๋ยวนอนลงว่ะ โอ้ยนอนดีว่ะ
ผัวนี่ดีอยู่ บ่ตายง่ายดอก ผัวเจ้านั่นสิได้เมียอีกอยู่
ว่ะ
เออ
ก็ดีตัวต่างคนต่างเอาตัวเนาะซะเนาะ โอ้ขอท่าไว้
แต่ว่าเมียนี่สิบ่ได้ดอก
ไปหยัง
มันสิถูกฉันแข่งผัว
โอ้ยคือแม่นแท้เนาะบัดนี้ คือโหนิสัยเราเป็นจั่งซั้นไหม
ห่วย
เราเป็นคนใจร้อน
ฮู้ตัว
ห่วย คือ
หมอนี่เป็นคนรักแท้และจริงใจ ฮักลูกฮักเมีย
แต่มัน
แต่เมียนี่มันจมเก่งเมียนั่นนะ
ตอแหลนิดหน่อย เอาก็ป้าเอาเมียใหม่ละเป็นหยัง
มันหาบ่ทันได้
เด้ โอ้
บ่มีหยังดอก
เฮ็ดจั่งใด
เอา มันทอง
เขามาท้องเฮ็ดจั่งใด เอาน้ำมนต์ติ
พรมน้ำมนต์ให้เขา
เอาบ่มีของดีวะ
มี ให้บ่ได้ยามนี่ให้ได้ยามคืน
เอาเด้ โอ้มีเฮากลางคืนมาติป้า ฮะเอาใส่นี่วะรูปใส่หัววะ
รูปใส่ก็แล้วแต่อยากรูป
กับ
รถ
เป็นได้ผัวใหม่เลยบ่
ได้
โอ้สาธุปู่นี่สุดยอดเลยถ้าได้นี่สิบ่ลืมบุญ สิมาถวายผลไม้จะเอาหยังบอกมาเลยปู่
ปูเราบ่กินดอก
หัวหมูหัวหมาจะเอามาถวายปู่เลย
ปูเราบ่กินผลไม้
เอากินหยัง
เรากินแต่ของคาว
เอาข้าวก่อนไปตับเลยเนาะ
ก็ช่อยจุช่อยหยังไปสละ
โอ้บ่กินหมูกินหมาบ่
หมอ บ่แม่นปอบ
อ๋อเดี๋ยวขอโทษปู่
เอ้าบ่มีหยังดอกสิร่ำสิรวยสิโชคสิมานอยู่ สิได้ผัววันที่14นี่ตัวนี้
สาธุให้ได้มาอีหลีเด้อ
สิได้แต่งงานเด้อ
วะ
เออ
โอ้คือดีแท้วะ
ไป
ฉีดน้ำหอมแต่คือ หมานเฮงแต่ว่า14ได้อีหลีวะ
ได้
จักดอก
ซื้อเอาอยากได้หลายได้หน่อย
จักดอก
ไม่แล้วแต่แล้ว
3ตัว2ตัว
แล้วแต่เขาสิซื้อมาให้จักดอกก็ได้
โอ้ย14กุมภาพันธ์ได้ผัวใหม่เด้อเด้อปู่เด้อ
สิได้อยู่
กลับกันเด้อ
ฮะ
สอง
สอง
สองยัง
ห้า
โอ้เดี๋ยว
กุมารทองให้สองหา
เอากลับกันก่อน14กุมภาพันธ์สิได้ผัวใหม่ขอบคุณมากปู่เดี๋ยวจะเอาหัวหมูหัวหมามาถวายปู่เด้อได้หรอกลับกันเด้อ
เอาไป อย่าอยู่โดนเด้ขาช่วงเด้ อ้าว เขาคือบ่ใส่เงินล่ะ
เอาไม่ว่าคือว่าใส่เงิน
กุมารทอง โอ้ยไปแล้ว
เลิกกินหนาก็ได้
เอา ให้เขาเส้นไว้บ่ ซ้ำกูถ่ากินกาแฟเนี่ยที่น้ำฮ้อนบ่มี
อืม
ใครล่ะกุมารทอง เอา มาไหนน้อ
อยากได้แฟน
ฮะ
อยากได้แฟนแหมปู่
อยากได้แฟน
แม่น
ห่วยมันหายากอยู่บ่รุ่นนี้
อยากอยู่
อยากได้แบบใด
อยากได้แฟนฝรั่ง
อยากได้แฟนฝรั่ง
แม่น
ไปเอาอยู่สวนยายบุ๋มเด้อ
เอ้า อันนั้น บ่แม่นหมากสีดาติหั้น
อันนี้กับ <laughs> ฝรั่งนี่
โอ๊ย
อยากได้แฟนฝรั่งวะตี
แม่นจ้า
หาบ่ยากดอก
แม่นบ่
โอ้หาบ่ยากเนาะแฟนฝรั่ง
อืม จะได้อยู่บ่ล่ะ
เป็นแต่ได้มื้อนี้ละ
อืมมื้อนี้เลยบ่
อ้าวเพิ่นอยากได้กะ เดี๋ยวปู่สิพาวาเด้อ
จ้า
เว้าน้ำก้น
พอน้ำก้น
แมน นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
พุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
สัมขวังขา
สัมขวังขา
นะโมนะโม
นะโมนะโม
บักโมบักแตง
บักโมบักแตง
บักแฟงบักฟัก
บักแฟงบักฟัก
มึงบ่มัก
มึงบ่มัก
กูสิมักมึงเอง
กูสิมักมึงเอง
งะขางะขา
งะขางะขา
งะแข้งงะแข้ง
งะแข้งงะแข้ง
ยามมื้อแลงแทงบ่เข้า
ยามมื้อแลงแทงบ่เข้า
ยามมื้อเช้าแทงใหม่
ยามมื้อเช้าแทงใหม่
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
ปาด
ปาด
อมสะหมติด
ฮะ
อมสะหมติด
โอมสะหมติด
ติดแล้วติดเลย
ติดแล้วติดเลย
ติดเลยติดอีก
ติดเลยติดอีก
ฝรั่งที่มีปีก
ฝรั่งสิมีปีก
ให้ฟ้าวบินมาหา
ให้ฟ้าวบินมาหา
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
อมสะหมติด
อมสะหมติด
เอาละอีหละ
เอาละอีหละ
เมื่อนี้
เมื่อนี้
เอาบนให้วางสั้น
บ่ได้วางสั้น
เมื่อนี้
เมื่อนี้
จุดธูปเก้าดอก
จุดธูปเก้าดอก
ถอยลงบันไดสามก้าว
ถอยลงบันไดสามก้าว
กระทืบเท้าสามที
กระทืบเท้าสามที
ฝรั่ง
ฝรั่ง
มีดี
มีดี
เขาสิบินมาหา
เขาสิบินมาหา
อ้าว สาธุ
สาธุ
เอาละ
เอาละ
ส่ำนี้
ส่ำนี้
เอาอีนี่แหม
เอาอีนี่แหม
มันหมดแล้ว
มันเบิดแล้ว
มันมาแล้ว
มันเบิดแล้ว
มัน
เจ้าเบ้าน่ะ
จบแล้ว
จบแล้ว
มันจบแล้ว
เจ้าเว้า
เสาเว้า
เอ๊ะอีนี่แม่
เอ๊ะอีนี่แหม่
โอ้กูสิถีบซะบ่
ว่ากูสิถีบซะบ่
ว้าย
ห่วย
มันจบแล้วเด้แล้วนี่
เอ๋อจบแล้วบ่
โอ้ยจบแล้วอมจะหอมติดพ้น
เอาวะ
มึงยังสิมาถีบกูอยู่
โอ้ เอา
เอาก้มลงมากูสิพรมน้ำมนต์ให้
จ้า เจ้าคือตื่นป่านเห็นผีแท้
บ่เคยเห็นแบบนี้
เอา
เบิ่งหาแม่มึงติ
ไปเลยเด้อสะ
จ้า
จ้า
เป็นไดกุมารทอง คักบ่
คักอยู่
ซ้ำใด
ซ้ำนั้นละ
มีอีกบ่เนาะ สิมาอีกบ่เนาะกุมารทอง เบิ่งดูจะโศกตะหมันบ่เฮามัน
มาแล้ว
โอ้ย
อัน
มาอย่างละนาง
ได้ยิน เอื้อยเล่าว่าอันอยู่นี่เบิ่งหม้อจ้ะ
เบิ่งหม้อ ก็เบิ่งได้หมดซุแนวนั่นละ
อันช่วงนี้บ่ค่อยดีปานใดแหม
บ่
แม่น
แม่นบ่
แม่นเฮ็ดหยังก็เป็นติดๆขัดๆจั่งซี้นะ
ติดๆขัดๆย้อนว่าเน็ตมันบ่ดีซื่อดอก
บ่ เรื่องความรักนี่นะ
เรื่องความรัก
แม่น
มามีบัก ผู้บ่าว <laughs> ผมสั้นๆบ่แม่นบ่
ผู้บ่าวผมสั้นอยู่ไส บ่มีนะมีแต่ ผู้บ่าวไทบ้านน่ะนะ
บ่
อัน
โอ้ยหมอนี่สิได้เป็นครูอยู่เด้หมอผมสั้นๆ
ผมสั้นๆ
ผมเกรียนๆน่ะสิรับราชการหรือหยังนี่ละ
แม่นอยู่บ่
อาจสิได้ภายในเดือนหน้านี่ละ
โอ้ย
แม่นอีหลีเด้อปู่ว่านี่
มันแม่นอยู่บ่ปู่
แม่น
ผู้ใดล่ะแต่ว่าข้อยอยากได้อีกผู้หนึ่งนะแต่เขาเป็นผัวเขา
ผัวเขา
อืม
กะบ่ยากเด้ล่ะซุมื้อนี้เขาก็เอาแต่ผัวเขานั่นล่ะ
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้เทื่อแหมคุมเอาบัดใดเมียเขาก็มาเห็นจั่งซี้นะ
ฟ้องร้องกันอยู่มื้อนั้นบ่อึดบ่อยาก
โอ้ย
แต่อย่าไปเฮ็ดนำเขาเถาะเอาบักผมสั้นนี่ล่ะ
เอาบักนี่โลดบ่
สูงสูงดอกจ้อยๆบักนี่
บักนี่นะ
ขับรถแห้งๆถ้าเบิ่งเด้อมันสิมีมาอยู่
บักนี่มันสิแม่นอยู่หวา
บัก นี่คือมึงมานั่งทางพี่อย่าไป บังเขาไว้มึงไปแนมแต่เขา
อันนี้เป็นตัวอิหยังนี่
อันนี้กุมารทอง
กุมารทอง
แมนบักปูวานี่ละบักเป็นคู่กัน
โอ้
โดนบ่โดนก็อยู่น้ำเฮานั่นละ เฮานี่เป็นคนเจ้าชู้แน่อยู่เด้
อันหนูบ่เจ้าชู้เด้อัน
แต่ผู้บ่าวหลายซื่นบ่
ปู่
นี่มาหาตัวปูเด้
มันก็นิดนึงอะนะแบบว่านี่ฮักอีหลีจะฮักอีหลีนี่คือฮักผัวเขา
หาผัวเขา
แม่นผัวเขาบ่ฮักนี่นะเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เอ้า
ปู่
มันกะ สิลอยมาเรื่อยอยู่ดอกผัวเขาน่ะ
บ่ สิอยากได้ของดี
เคยไปมักปัจจุบันบ่นี่
โอ๊ยปู่คือรู้ลึกแท้
ว้าย
ป๊าดปู่รู้ฮอดพู้นน่ะ
หวด ไปกับพี่ไอ้แตนตอดผุนนี่
ป๊าดปู่มีตาทิพย์บ่
หวดบ่ตาทิพย์ละมันนั่งทางในเบิ่ง เอาอยากได้ ผู้ใดกับพนมมือขึ้น ปู่สิพาวา เอากุมารทองถาพรมน้ำมนต์ให้เขา วางไหนว่าน้ำเด้อ
จ้า
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
ยายกินลำไย
ยายกินลำไย
น้ำลายยายไหลย้อย
น้ำยาย
น้ำยาย น้ำลายยายไหลย้อย
คาถายังนี่ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
เอาว่าไว้ไว้ลูกมันจังสิได้ไว้
ยายกินลำไยน้ำลายไหลไหล ปู
ว่ายมันถึก
ยายกินลำไยน้ำลายไหลเหลน ข่อยบอกบ่ได้
เอาว่านี่บาดนี้
อันไหน
อาเฮียหลี
อาเฮียหลี
อาหลีเฮีย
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 อาเลีย ปู
เอ้นี่แม่
คาถาอีหยังนี่
ว่าไหมว่าตั้งใจว่าตั้งใจเด้อลูกเด้อ
จ้า
อาหลีเฮียอาเฮียหลี
อาหลีเฮียอาเฮียหลี
ว่าไว้ลูกไว้
อาเลียอาเฮียหลี ปูมันบ่แม่นแล้วข่อยว่านี่ อาหลีเฮียอา โอ๊ยบ่แม่น
เอ้อีนี่มันจะมาเรียมันจะได้อีหลีน่ะ เดี๋ยวเขาก็มาเรียดอก เอามันจะได้เยอะดอก
ได้อันไหนปู
ได้บักจ้อยๆ ผมสั้นๆนะปอน
บักนั่นน่ะ
สี่เดือนหน้าเนี่ยละเขาจะมาขอ
โอ้ ให้มันแม่นเถอะปูแล้วข่อยอยากได้ผัวเขาอะนะมีของดีให้บ่
เออมี อยากได้ก็นอนลงปู่สิเจิมให้
นอนฟังใด
นอนนี่ละ
เหยียดตรงไปนี่บ่
เออ ถอยไปอีกกุมารทอง มันเข้ามาใกล้ๆกู
โอ้ย อันข้างล่างของข่อยออกเบิดแล้วล่ะ
เออออกมันก็บ่เฮียดอกอาเฮียหลีนั่นนะ
เอ้า
อะนะโมนะโมนะโม มือใดก็ได้มือใดก็อยากมือใดก็ได้มือใดก็อยากมือใดก็ได้ของดีมาเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้อหลานให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีบักผมจันๆให้เฝ้ามาคูมาขอไปเพียง
โอ้ย ขอบคุณหลายๆปู่ ขอมาปวดมันหยังล่ะ โอ้
มื้อนี้คือหมันแต่ไม่ยิ่งแต่ละน้อย เฮาคือบ่ขาช่วงมันจะเปียงล่ะ ฮะ เฮาคือบ่ขาช่วงมัน แต่ว่ามันสิได้ผัวอีหลีเด้อี อีกบ่โดนดอก คันได้นี่ว่าเฮาแม่นแตกมาอีกเฮาอยู่บ่ได้เฮาต้องหนีจากนี่ได้เด้
นี่
บอกเลขบ่ถูกบ่กูกับมึงได้ตาย เอาจังซี่ ย้ายสำนัก อยู่บ่ได้แล้วล่ะ เลขมันสิออกแล้วฟ้าวหนี ถ้ามันถูกเขาจังขึ้นมาตั้งสำนักหม่องเก่า แต่ฐานบ่ถูก ย้ายหม่อง ไป โอ้ยเนาะ